มาตั้งแต่ตี 4ตี 5เนี่ยพากันมาเนี่ยแล้วนายกคิดยังไงเนี่ยไม่มาพบคนอยุธยาเนี่ยเป็นยังไงนายก
น้ำท่วมน้ำล้น
พวกเราก็รักนายกเนี่ยเป็นกำลังใจให้นายกทำไมนายกไม่ออกมาเพราะอะไรไม่ให้พบเพราะอะไร เพราะอะไร
น้อยใจ
เพราะอะไรนายก เราน้อยใจเราน้อยใจนายก ให้กำลังใจนายก
แต่เสียใจไม่ได้เข้าใช่ไหม
เสียใจนายกไม่ลงมา เพราะอะไร
หน่อยก็ยังดี
โบกไม้โบกมือให้ก็ยังดีนายกเพราะอะไร
กันลุงตู่ไป
กันไหมมีใครกันไหม นายกเนี่ยนายกคิดยังไงเนี่ย
สั่นนี่คือเสียใจค่ะทำไมเราประชาชนเราอยากได้กำลังใจลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่จะอยากจะร้องไห้ค่ะอยากจะร้องไห้ป้าเสียใจนะคะ
เสียใจไม่ได้เจอเหรอคะพี่
เสียใจไม่ได้เจอค่ะ
พูดเลยนะ
ท่านนายกคะป้าไม่ได้โกรธนายกนะคะ พร้อมที่เป็นกำลังใจให้นายกค่ะเพียงแต่น้อยใจตำรวจอยุธยา ที่ไม่ยอมให้พวกป้าเข้าพบนายก แค่นายกโบกไม้โบกมือพวกเราก็ดีใจแล้วค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายกต่อไปนะคะพวกเราชาวอยุธยาก็เป็นกำลังใจให้ท่านแล้วก็จะรอลุ้นศาล รัฐธรรมนูญค่ะพวกเรารอลุ้นอยู่นะคะนายกรักนายกเหมือนเดิมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะนายกรักนายกค่ะ
การเปิดศึกชิงดีชิงเด่นกันในมุมมองของชาวบ้านระหว่าง2ปอก็เดินหน้าต่อไปนะครับหลังจากที่พลเอกประวิตรมีปฏิบัติการลงพื้นที่เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มีชาวบ้านหอมแก้มมีคนบอกว่าอย่างลุงป้อมควรจะเป็นนายกเองนะครับวันนี้นะครับ พลเอกประวิตรประกาศแล้วว่าสัปดาห์หน้าจะบุกไปที่กระบี่แล้วก็จะลงพื้นที่ต่ออีกดังนั้นเริ่มเป็นบรรยากาศเก่าๆนะครับที่คุ้นเคยกันนั่นก็คือ2ในพลเท่าแข่งกันขยันลงพื้นที่และเกาะติดปัญหาน้ำท่วมนะครับเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นในปีที่แล้วตอนที่2ในพลนั้นทะเลาะกันตอนนี้เหตุการณ์เดิมๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่2ในพลเคลียร์กันได้การลงพื้นที่ช่วงน้ำท่วมแก้ปัญหาประชาชนก็จะจบลงก็ในแง่หนึ่งก็น่าเศร้านะครับที่ความทุกข์ของประชาชนเป็นเพียงแค่เครื่องมือให้2ในพลนั้นใช้ในการประลองกำลังกันนะครับภูเก็ตก็ท่วมหนักนะครับยังไม่มีวี่แววว่าใครจะไปแก้ปัญหาแต่อย่างใดนะครับขณะเดียวกันวันนี้พลเอกประยุทธ์ปฏิบัติการรุกคืบนะครับหลังจากที่ เมื่อวานนี้ประกาศว่าจะทำสิ่งที่ผมเคยพูดไว้ว่าน่าจะทำนะครับในรายการตาสว่างวันนี้ก็ไปที่อยุธยาแล้วจริงๆแล้วก็ไปอย่างที่ผมบอกว่าควรจะไปซิงค์หรือว่าไปเชื่อมกับทหารที่ลงพื้นที่แก้ปัญหาน้ำท่วมที่อยุธยาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง3จุดซึ่งท่วมเป็นประจำวัดกษัตริย์ธิราชหรือว่า ตำหนักนะครับศิริยาลัยหรือว่าพื้นที่บริเวณพระเจดีย์สุริโยไทยนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์ก็ไปหมดนะครับแต่ ในที่สุดแล้วนะครับสิ่งที่ คาดคิดไว้ว่าจะเกิดนะครับเมื่อวานนี้ผมพยายามเช็คนะครับว่าคนที่ไปกับพลเอกประยุทธ์นั้นจะมีฝ่ายการเมืองไปหรือไม่นะครับได้คำตอบตั้งแต่เมื่อวานว่าจะไม่มีฝ่ายการเมืองไปนะครับแล้วก็นึกภาพออกเลยว่าวันนี้จะเละยังไงเพราะว่าเมื่อมีฝ่ายการเมืองไปนั้นคนที่คุมการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จะเป็นทหารเองนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะมั่วแล้วก็จะเละแล้วก็จะหลุดนะครับในสุดวันนี้พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ที่อยุธยาไปนะครับแล้วก็เป็นการแสดงภาพของรัฐมนตรีกลาโหมซึ่ง มีตำแหน่งนายกแต่ทำหน้าที่นายกไม่ได้แล้วก็พยายามใช้เรื่องของการดำรงตำแหน่งกลาโหมนั้น ออกมาแสดงตัวตนว่ายังมีตัวตนอยู่ในพื้นที่การเมืองไทยซึ่งท่านผู้ชมคงจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งโดยที่ ไม่มีทางหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าบทบาทรัฐมนตรีกลาโหมในการสร้างซีนนั้นทำได้จำกัดนะครับจะไปทำเรื่องของแพงก็ไม่ได้จะไปทำเรื่องการแก้ปัญหาจราจรก็ไม่ได้เรื่องเดียวที่กลาโหมทำได้และแนบเนียนหน่อยก็คือเรื่องของการดูปัญหาน้ำท่วมดังนั้นชาวบ้านแถบที่มีปัญหาน้ำท่วมก็เตรียมตัวนะครับจะได้เจอพลเอกประยุทธ์เยอะหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามการลงพื้นที่ที่กองทัพเป็นคนรับผิดชอบนั้นในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับนั่นก็คือเกิดเหตุการณ์นะครับที่ประชาชนซึ่งรอลงเจอพลเอกประยุทธ์นะครับกลุ่มกองเชียร์ หลายคนนะครับตอนที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่นั้นหลังจากที่ไปดักรอพลเอกประยุทธ์มาเป็นเวลานานก็ไม่ได้รับโอกาสในการพบพลเอกประยุทธ์แต่อย่างใดนะครับแล้วก็มีการตะโกนด่าว่าทำไมไม่ให้พบนะครับรังเกียจประชาชนหรือยังไงอุตส่าห์มารอตั้งแต่ตี 4 ตี 5นะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะจริงๆแล้วทางฝั่งรัฐบาลเองก็ยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นแฟนคลับของตัวเองนั้นจะลงไปทักตลอดซึ่งผมคิดว่าเป็นความจริงนะครับปกติของคนดำรงตำแหน่งทางการเมืองเห็นคนมารอรับ นะครับเหมือนคนหิวข้าวเจอหมูกระทะนะครับในเวลา 6 โมงเย็นบุฟเฟ่ยังไงก็ต้องไปเพราะการเจอประชาชนหรือการอยู่ท่ามกลางประชาชนลุมล้อมนั้นเป็นภาพที่สวยงามที่สุดสำหรับคนดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับในที่สุดแล้วการถูกโจมตีนะครับว่าไม่เห็นหัวประชาชนนะครับก็ได้รับการชี้แจงอย่างรวดเร็วนะครับจากคุณธนกรซึ่งจริงๆวันนี้ถ้าคุณธนกรไม่ได้เข้าสภาผมเชื่อว่าคุณธนกรไปแน่และถ้าธนกรไปวันนี้จะไม่เละอย่างนี้นะครับรวมทั้งคุณเสกสกลนะครับซึ่งออกมาชี้แจงว่าพลเอกประยุทธ์นั้นไม่ได้ดูถูกประชาชนนะครับไม่ได้ไม่เห็นหัวประชาชนนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือพลเอกประยุทธ์ไม่ได้พบประชาชนนั้นหากท่านผู้ชมเห็นภาพของรถที่เข้าออกในพื้นที่ดังกล่าวนั้นจะเห็นว่ารถขับค่อนข้างเร็วเร่งรีบนะครับและในขณะเดียวกันนะครับคุณธนกรก็ชี้แจงว่ามันเป็นบรรยากาศที่รถเนี่ยเป็นรถกันกระสุนดังนั้นรถที่กันกระสุนเนี่ยมันเปิดหน้าต่างไม่ได้ซึ่งบังเอิญว่าเราก็ไม่เคยนั่งรถกันกระสุนกันนะครับก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่าจริงเท็จเป็นอย่างไรนะครับอาจจะต้องให้คนที่เคยนั่งรถกันกระสุนคนอื่นมาบอกว่าจริงหรือเปล่าที่รถกันกระสุนมันเปิดไม่ได้แล้วคุณธนกรก็ยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์นั้นรักประชาชนนะครับไม่เคยทอดทิ้งประชาชนขณะที่คุณเสกสกลนะครับวันนี้คุณธนกรอย่าโกรธผมนะครับคุณเสกสกลแก top form กว่าเพราะว่าขณะที่ คุณธนกรได้แต่ชี้แจงแต่เสกสกลนะครับสามารถเอาคลิปของคุณป้าที่เกือบจะเป็นดาว TikTok นะครับจากการด่าว่าทำไมประยุทธ์ทิ้งประชาชนซึ่งตอนนี้ทราบชื่อแล้วนะครับว่าคุณป้ากัลยาณีสุคนธาภิรมย์นะครับคนอยุธยาและคณะนะครับคุณเสกสกลนำคลิปของคุณป้าท่านดังกล่าวมาเผยแพร่แล้วก็ส่งนักข่าวว่าคุณป้าไม่ได้โกรธนายกประยุทธ์พร้อมจะเป็นกำลังใจให้แต่น้อยใจตำรวจในพื้นที่นิดหน่อยที่ไม่ยอมให้เข้าพบเท่านั้นเองแล้วก็คุณป้ายังพูดในคลิปนะครับซึ่งเผยแพร่โดยคุณเสกสกลว่าท่านนายกนะครับอันนี้เรียกตามคุณป้านะครับไม่ใช่คำพูดผมนะครับท่านนายกแค่โบกมือให้กำลังใจก็ดีแล้วขอเป็นกำลังใจให้รักเหมือนเดิมนะครับรอลุ้นศาลรัฐธรรมนูญคดี8ปีของนายกประยุทธ์ด้วยแล้วคุณเสกสกลก็ยืนยันนะครับว่ารถที่นั่งคันนั้นนะครับเป็นรถที่มีระบบรักษาความปลอดภัยกระจกด้านนั้นเปิดไม่ได้นะครับตอนนี้ชี้แจงให้คุณป้าเข้าใจเรียบร้อยแล้วไม่อยากให้ฝ่ายตรงข้ามเอาไปโจมตีเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับนี่ก็คือเรื่องของพลเอกประยุทธ์ขณะเดียวกันในการลงพื้นที่เจอทหารนะครับก็ต้องพูดว่าพลเอกประยุทธ์คงความเป็นพลเอกประยุทธ์ได้อย่างคงเส้นคงวาเพราะว่าในภาวะที่ไม่ได้เป็นนายกแล้วแต่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเฉยๆนั้นเมื่อพูดกับทหารหรือกำลังพลก็ยังมีลักษณะของการ ใช้คำแบบชาวบ้านคือกระโชกโฮกฮากนะครับการวางอำนาจยังมีอยู่ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดีในเวลาที่พลเอกประยุทธ์ต้องการเก็บแต้ม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพลเอกประวิตรลงพื้นที่และสร้างบรรยากาศของการเป็น friendly กับประชาชนเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรบอกว่าข้าราชการคือคนรับใช้ประชาชนต้องฟังประชาชนขณะที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่นั้นยังคงบุคลิกของการเป็นเจ้าคนนายคนอยู่เจอทหารนะครับก็ถามว่าอยู่จังหวัดไหนวิธีถามก็ตะคอกกระโชกหกห้ากนะครับแล้วก็บอกต่อว่ารู้หรือยังเป็นทหารได้อะไรนะครับได้มีวินัยได้ความรู้นะครับขณะที่ทหารนั้นกำลัง ใช้แรงงานในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอยู่ขณะเดียวกันนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่ ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะรายงานนะครับแต่ก็จำเป็นจะต้องรายงานนั่นคือคุณฟักทองนะครับหนุ่มเยอรมันที่ชูรูปต่อต้านพลเอกประวิตรนะครับไม่อยากให้พลเอกประวิตรเป็นรักษาการนายกแล้วก็บอกต่อไปด้วยว่าก็ไม่ได้ชอบพลเอกประยุทธ์ด้วยเพราะสองคนนั้นไม่ช่วยประชาชนใจร้ายนะครับแล้วก็ประกาศว่าสองคนนี้คือเผด็จการนะครับคนเยอรมันอย่างคุณฟักทองเองยังรักประชาชนมากกว่าทั้งสองคนนะครับในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่คนไทยคาดคิดนั่นก็คือมีตำรวจบุกไปที่บ้านของคุณฟักทองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นการบุกในแบบที่ฝรั่งซึ่งอยู่ในเมืองไทยทุกคนคุ้นเคยนะครับนั่นก็คือเมื่อคุณมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ตำรวจสิ่งที่คุณจะเจอทันทีก็คือการขอตรวจสอบเอกสาร วีซ่าต่างๆหรือว่าการพำนักอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ขู่นะครับถ้าเอกสารคุณไม่ผิดนะครับคุณก็จะโดนยัดคดีข้อหาวีซ่านะครับแต่ถ้าเอกสารคุณครบสิ่งที่ตำรวจไทยจะขู่กับคนต่างชาติไม่ว่าเขาถูกหรือผิดก็คือระวังงวดหน้าต่อวีซ่าไม่ได้ซึ่งก็คือการพรากลูกพรากเมียเพราะคุณฟักทองมีเมียเป็นคนไทยนะครับในที่สุดคุณฟักทองเลยตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพมาอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งนะครับหลังจากถูกตำรวจบุกบ้านแต่คุณฟักทองเขาพูดเป็นนะครับเขาบอกว่าตำรวจทุกคนดีมากนะครับมาหาผมแล้วก็ถามผมเรื่องวีซ่าว่าระวังจะต่อไม่ได้นี่เป็นวิธีประชดแบบที่คนไทยเข้าใจกันดีคุณฟักทองบอกนะครับว่าไม่ต้องการทำให้ใครไม่พอใจแต่ทำไปเพราะอยากช่วยคนไทยสงสารคนไทยนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะครับนั่นก็คือการจับสื่ออิสระซึ่งเราไม่เห็นมานานแล้วเป็นสื่ออิสระซึ่งชื่อในเพจของเธอคือสาวนุ้ยคุณสาวนุ้ยเป็นสื่ออิสระที่มักจะรายงานข่าวการชุมนุมของประชาชนกลุ่มหน้าศาลอาญานะครับซึ่งก็เป็นมวลชนซึ่งไม่เยอะแต่ว่าถือว่าเป็น กองกำลังของประชาชนถาวรที่ทุกครั้งที่เด็กๆไม่ว่าจะเป็นเบญจารุ้งเพนกวินหรือคนอื่นๆไปขึ้นศาลนั้นคนเหล่านี้จะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจ ส่งเสียงปลุกปลอบเด็กๆตลอดนะครับคุณสาวนุ้ยโดนตำรวจบุกจับตอน 2 ทุ่มเอาตัวเข้าไปที่สโมสรตำรวจนะครับข้อหาคือเธอร้องเพลงของวงไฟเย็นนะครับแล้วก็สสเบญจาแสงจันทร์จากพรรคก้าวไกลก็ติดตามสถานการณ์แล้วก็พยายามจะดูว่ามีการล่วงละเมิดหรือไม่นะครับ